เรามาดูมวยปล้ำกันนะคะระหว่างน้องแบล็คแมนสีดำกับน้องสามสีB1ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ มวยปล้ำน้องแบล็คแมนกับน้องสามสีB1นะคะ ไม่เล่นมวยปล้ำกันได้หรอ เรากิ้งกล่องแน่นอนเลย น้องแบล็คแมนปีฝ่าเริ่มก่อนครับ อ้าวแบล็คแมนเริ่มถอยแล้วแบล็คแมนถอย มาก้าลากอนสามสีเป็นหนึ่งก้าครับ จะมีสกิสามสีไม่หนึ่งสามสีB1สกิน้องแบล็คแมน จะไง อันนี้มาได้แล้วเหรอคะ